เอาล่ะทุกคน วันนี้สกปรกมากๆเลย เมื่อวานนี้ก็ไม่รอดนะคะ กว่าจะได้ทำอะไรเสร็จเนาะ โอ้ อยากจะทำวิดีโอคลิปก็ทำไม่ได้นะคะ ทุกครั้งก็คือมีเวลาพูดคุยเล็กๆน้อยๆแต่ว่า มันเหนื่อยเหนื่อยกับงานนะทุกคนแล้วเมื่อวานนี้ต้องรีบเร่งเกียร์เลิกงานไปปุ๊บก็ ต้องรีบไปหาหมอ เพื่อไปเอาไหมออกนะคะเอาไหมออกเรียบร้อยก็กลับถึงบ้านทำเอาอาหารทุกคน ไม่ไหว ร่างกายบอกว่าพักเถอะ หลับปุ๋ยเลยทุกคนทีเนี้ย ตื่นขึ้นมาไม่ไหวก็คือหลับเลยเนาะนี่แหละคือการทำงานที่นี่ทุกคน มันไม่แน่นอนนะคะ ยิ่งเราทำกะแล้วก็เราทำ เกี่ยวกับสายพาน บางทีมันก็ดีเลิศประเสริฐศรีนะ บางทีทำงานนะบางทีก็คือแบบโหอะไร มีปัญหาเยอะแยะนะ นี่แหละคือเรื่องงานนะทุกคน แถมไม่หนำซ้ำนะ ถ้าดวงดีไม่ดีนะ คุณเจอเพื่อนร่วมงานที่แบบโอ้โหโคตรๆอ่ะ คือขี้เกียจก็ขี้เกียจอย่างนี้ก็มีนะ บางคนนี่ก็คือไม่เอาอะไร คือมา ทำงานแค่8ชั่วโมง ถึงเวลา8ชั่วโมงเขาก็กลับแค่นั้น เขาไม่ได้ทำเหมือนเรานะ ถ้าเรามาทำงานก็คือทำงานอย่างเต็มที่ ถึงเวลาเข้าก็เข้าไปทำงานตามปกติ เก็บกวาดนู่นนี่นั่นอะทำไปเรื่อยๆ แต่บางคนนี่ก็คือหวังแค่ว่าครบ8ชั่วโมงมาทำงานครบ8ชั่วโมงจบ เป็นอย่างนั้น แล้วก็ล่าสุดบอกเลยทุกคนตรงๆเลย คือเจอ ไม่ว่าใครนะ เอาตรงๆนะ ตัวนี้เจอที่ทำงานเนี่ย อยากจะกลับไปก็ไม่มีการบอกเล่าไม่มีสาวอะไรให้ฟังเลยนะ โมโหเรื่องงาน โมโหเรื่องงานไปฟ้องเจ้านาย โดยที่เราก็ไม่รู้เราจะ กลับไปที่ไลน์อีกรอบนึงก็คือถึงเวลา หมดเบรกแล้วเราก็กลับไป พอกลับไปทุกคนทิ้งงานไว้ให้เรา แล้วก็กลับบ้านเฉยเลย โดยที่เราไม่รู้อิโนอิเหน่มาอย่างนี้ก็มา <laughs> แต่ละวันนี่คือต้องแบบคือทำตาม เขาเรียกว่าอะไรนะ มันต้องมี feel หรือว่า มันต้องทำตามคนอื่นหรือยังไงก็ไม่เข้าใจนะ นี่แหละคือเหตุผลคือเราถึงเหนื่อยขนาดนี้นะทุกคน เอาเป็นว่าเราเหนื่อยก็ไม่เป็นไร แต่ว่ามันก็ต้องมีเวลาพักผ่อน แต่ตอนนี้ก็คือค่อยๆเป็นค่อยๆไปกับชีวิตทุกคน อีกไม่กี่ปีแล้วแหละ คงจะไม่ได้กินเกษียณเขาหรอกทุกคนเพราะอะไร เพราะว่า มันน่าจะไม่ได้อะ <laughs> คิดแค่นั้นแหละ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเราก็ต้องเลือก อะไรที่มันดีกว่านะทุกคนนะ อย่าบอกว่ามันไม่ดีกว่าไม่มีเลย มันมี แต่ด้วยอายุของเรามันก็เริ่มมากขึ้นแล้ว และก็แฟนเราก็เริ่มจะวัยเกษียณแล้วทุกคน เอาตรงๆว่าถ้าเขาหยุดวันนี้เขาก็คือหยุดเลย แต่เราน่ะสิก็ต้องทำอีกไม่กี่ปีก็ต้องหยุด เพราะว่าเขาไม่ต้องการให้เราทำงานต่อ มันมีเกี่ยวเนื่องกับรายได้ของเขาด้วยทุกคน รายได้ตรงไหนรู้ไหม พอเขาเกษียณแล้วเราถึงเวลาเกษียณเราจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย เผลอๆโดนหักเยอะ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็เลยต้องทำแค่ที่มันเหมาะเจาะกับเขานั่นแหละ แต่มันคืออะไรเราไม่แน่ใจนะ แต่นี่ก็คือต้องถามแฟนอีกรอบหนึ่ง โอเคนะคะ เดี๋ยวขอตัวแล้วทุกคน ไว้เจอกันคลิปยาวๆสักนิดนึง แต่วันนี้ขอคลิปสั้นไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ